อัศจรรย์ใจกุ้งกลุ่มกินปลาบึกใหญ่ปลาซิวไลสบแขหนีไปซ่อนอยู่หลืบหินพี่น้องเอ๋ยสวัสดีครับผมพี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับมาพบมาพบกับดอลลาร์วันนี้ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะพี่น้องเนาะครับวันนี้ก็สิตามตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมคือเก่านะครับผมสำหรับผู้ใดที่เขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะครับกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆของดอลลาร์ก่อนหมู่นะครับพี่น้องครับวันนี้ก็เอาพญามาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมนะครับมักบ่มักจังใดก็ติชมกันเข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับครับตัวเลขที่สินำมาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมในมื้อนี้นะครับเป็นของคุณแม่ขวัญนะครับผมเพราะว่าตัวเลขของคุณแม่ขวัญนี่เพิ่นเป็นเลขสูตรคำนวณเนาะพี่น้องเนาะมีเขาแน่หลุดนำนะครับผมเดี๋ยวงวดนี้นะครับเพิ่นคำนวณได้ตัวใดเดี๋ยวสิมาสอบถามกับคุณแม่เพิ่นเบิ่งเนาะพี่น้องจังใดก็ลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเฮาก็บ่ฮู้ว่าเลขมันสิออกตัวใดนะครับตอนนี้คุณแม่เพิ่นก็นั่งอยู่นี่ล่ะนะครับกำลังสิไปขายบักทั่วนะครับก็เลยถือโอกาสนะครับขอสอบถามตัวเลขเพิ่นก่อนนะครับก่อนที่เพิ่นจะไปขายบักทั่วเนาะพี่น้องเนาะครับมาติดตามรับชมรับฟังไปนำกันเลยนะครับผมเอาแม่เอาบักทั่วมาแต่ไสคือหลายแท้
ทั่วมาจากน้องสาวคุ้มบ้านบง
เอาเจ้าสิเอาไปหยังคือหลาย
ไปขายตัวเพิ่นฝากมาขายเพิ่น
อ๋อเพิ่นฝากมาขายป๊าดบักถั่วคืองามแท้วะ
งามเพื่อเพิ่นฝากมาขาย
สิไปขายไสล่ะคุณแม่มื้อนี้คนบ่ค่อยอยู่ไฟดับแหม
โอ้ยไปดับมันเกี่ยวหยังกับขายบักทั่ว
เอาก็เขาเจ้าออกนอกบ้านหมดตั่วไฟมันดับ
ว้าหาเว้าดับเขาเจ้าก็อยู่อยู่นั่นล่ะผู้อยู่ก็อยู่มี
ครับ เป็นได้ล่ะบุญบ้านผ่านมาแล้ว
บุญบ้านผ่านมาแล้ว
ครับ
ดี
เออเจ้าสิเบิ่งบักถั่วเฮ็ดหยังเจ้าคือเบิ่งกล้องผมแหน่นี่ผมอัดคลิปอยู่
<laughs> เอาเอาเรื่องงานก็เลยบ่บ่เชื่อตัวนั้น
เอ้าอัดคลิปอยู่เนาะก็เบิ่งกล้องแหน่ซั้นดอก
<laughs>
<laughs>
ว่าบ่มีคนซื้อเฮ็ดไหนคนบ่อึดดอกผู้สิซื้อผู้เฒ่าก็อยู่บ้านเนาะทั่ว
บ่
อืม
บุญบ้านก็ผ่านมาแล้วสองสาม
สองมื้อสามมื้อ
สองมื้อแล้ว
อืม
สองเกือบสามมื้อแล้วเนาะ
สิเอาหยังล่ะบัดนี้สิว่าหยัง
เอ้า อัดคลิปก็เห็นเจ้ามัดบักถั่วแล้วก็เลยมาสิมาถามตัวเลขซั้นเดะ
ว่าตัวเลขจนว่าสิออกก็จั่งเอาแต่กี้คือบ่เอา
<laughs> เอ้าก็เห็นว่ายุ่งงานบุญอยู่คุณแม่
แม่น้องเกดเอาไปแต่โดนเท่าแห้งล่ะ
เอาแม่น้องเกดเพิ่นโทรมาเอาซะบ่
โอ้ยเพิ่นโทรมาเอาได้เป็นอาทิตย์แล้ว
โทรมาเอาตอนใดผมคือบ่รู้
เอาบ่ฮู้ตัวดอนก็มีแต่ไปเฮ็ดเรือนเนาะ
ได้ได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับตัวเลขช่องแม่น้องเกดแม่เกดพาโชคนะครับได้ลงไปก่อนแล้ว
แต่ว่าแม่น้องเกดเพิ่นได้สูตรเดียว
นะครับ
สูตรสองเพิ่นบ่ได้ สูตรสองก็มีตัวเดียวคือนั่นล่ะอยู่ในหั่นล่ะ
อ๋อ มีสองสูตรซะบ่แม่
เฮ็ดเบิ่งสองสูตร
อ๋องวดนี้ให้สองสูตรเลยบ่ครับ
สองสูตรเลย สูตรสองมันได้ตัวเดียว
ครับ
ได้แปดหนึ่งเก้าตัวเดียวมันมาตรงกันกับเลขข้างล่าง
ครับ
ก็เลยให้
อืม
ที่แรกว่าสิให้แค่สูตรเดียวข้างบน
ครับ
วันนี้มาเฮ็ดเบิ่งแล้วมันได้คล้ายกันกับอยู่ข้างล่างข้างล่าง
ครับ
มีสิบเก้าตัวเดียวเลขข้างบน แปดหนึ่งเก้ามันคล้ายๆกับเลขข้างล่างก็เลยเอาลงให้แต่ว่าแม่น้องเกียรติบ่ได้ดอกแม่น้องเกียรติได้จ้ะ สูตรเดียวสูตรสองแม่น้องเกียรติบ่ได้ มันมีตัวเดียวนึง
อ๋อ ครับ
เฮ็ดลองเบิ่ง
ครับ
มันได้มาตรงกันกับเลขล่าง เลขล่างมีสิบเก้า
บ่
สิบห้าสิบเก้าเน้นสิบห้า
อืม
แต่ว่าสิบเก้าเป็นตัวรองอยู่แต่ว่ามันมาเข้ากันกับเลขแปดหนึ่งเก้าก็เลยลงให้นำ
เน้นสิบห้าติ
สอง เน้นสิบ
ผมเห็นเลขผู้ใดน้อ ห้าสิบเอ็ด
จัด
เลขพ่อศรีบ่แม่ แม่นบ่ที่เพิ่นจับคู่ให้แหม
เลขพ่อสีเพิ่นให้
เจ็ด หก
เจ็ด บ่แม่นเจ็ดสี่เออเจ็ดสี่เจ็ดหก หกแปดบ่
ครับ
แปดหกนี่ล่ะ
แล้วเพิ่นวงกลมให้ตัวสุดท้ายน่ะ ห้าหนึ่งบ่
โอ้หาหนึ่งบ่จักแล้วแม่บ่รู้จัก
แม่นบ่ อ้าว
ได้เบิ่งแต่
บ่
เจ็ดสี่แหม
บ่
ไม่เจ็ดสี่ไม่เขียนไว้
อ้าวไสตัวเลขเจ้าล่ะคุณแม่บัดนี้
อยู่นี่เด้
เขียนไว้แล้วบ่
เขียนไว้แล้ว
ไส อ๋อ นะครับ เดี๋ยวเบิ่งไปนำกันพี่น้อง ตัวเลขของคุณแม่ขวัญนะครับงวดนี้
มันตรงกันกับข้างบนข้างล่างคือได้บนได้ล่างสองตัวสิบเก้ากับสิบ
บ่
ห้า
แม่ขวัญนะครับ บน ห้าแปดเก้า ศูนย์สี่เก้า แปดหนึ่งเก้า ท้ายเก้าหมดตัวนี้
ท้ายเก้าเด้อัน ข้างล่างนั่น
ข้างล่าง หนึ่งห้าหนึ่งเก้า เจ็ดห้าเจ็ดเก้า
แต่ว่าเด่นหาสิบหาเด้ตัวตัวแม่มักกัน
บ่
ตัวแม่มักแม่มักสิบหาตัวเดียว
ไปเลือกเอานะครับ คันผู้ใดมักก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง
แต่ว่าสิบเก้ามัน สิบเก้ามันเข้ากับสูตรสองเด้สูตรสองมันแปดหนึ่งเก้าตัวเดียว
ครับ
เฮ็ดเบิ่งสองสูตร
อ๋อ ครับ
ทดลองเบิ่งบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วล่ะเฮ็ดได้ หลายงวดแล้ว
มีเท่านี้เนาะแม่เนาะ ตัวเลขของเจ้าเนาะ
มีเท่านี้ล่ะมีเท่านี้ละหายหมดเด้บาดนี้หายหมดสุดแล้ว
ครับ ครับ อ๋อ จั่งใดก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือตัวเลขของแม่ขวัญในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ บนนะครับเพิ่นให้มาสามชุด เอาไปตัดเล่นสองตัวเด้อพี่น้อง ห้าแปดเก้า ศูนย์สี่เก้า แล้วก็แปดหนึ่งเก้า มีสองสูตรนะครับที่ร่วมกันอยู่นี่นะครับ ส่วนล่างเพิ่นก็ให้มาหนึ่งห้าหนึ่งเก้า เจ็ดห้าเจ็ดเก้าเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม แต่ว่าเพิ่นเน้นก็คือคล้ายๆว่าท้ายเป็นเก้าเลยเนี่ย แต่ว่าล่างเพิ่นเด่นให้
สิบห้า
สิบห้านะครับผม นี่คือตัวเลขของคุณแม่ขวัญทั้งหมด เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งกันแล้วกันนะครับพี่น้อง มักบ่มักก็จะว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้ล่ะครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนะครับ โชคดีรวยๆเฮงๆกันคู่ฝูทุกคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ